คลิปนี้จะคุยเรื่องเกจิคนฆ่าผีครับ สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพโอเคนิติเทพครับพี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์พรอมนาดซีนีเพล็กซ์เพื่อมาชมภาพยนตร์เรื่องนี้เกจิคนฆ่าผีซึ่งเข้าฉายตั้งแต่วัน พฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มันมีสถิติที่อยากจะขอแทรกนิดนึงว่ามันไม่เคยมีภาพยนตร์เข้าฉายในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์มาก่อนเลยในประเทศไทย แต่ว่าใครหาค้นหาประวัติเจอบอกพี่โอด้วยนะครับ เพราะว่าเมื่อ สี่ ปีที่แล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่วันพฤหัสที่หนังจะเข้า แล้วถ้าย้อนกลับไปถึง ยี่สิบแปด ปีก่อนหน้านั้นภาพยนตร์ไทย ภาพยนตร์ทั้งหลายเข้าฉายประเทศไทยในวันศุกร์ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกที่ภาพยนตร์เข้าฉายวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ แล้วก็มีเข้าทั้งหมด ห้า เรื่องนะครับ มีหนังผี สอง เรื่อง อีก สาม เรื่องที่ไม่ใช่หนังผีก็คือดูน ทะเลทรายดูนภาคสอง ดาบพิฆาตอสูร อนิเมะสุดยอดจากญี่ปุ่น และเรื่อง เอ่อ How to Have เรื่องอย่างว่านะครับ ก็พี่โอคุยไปหมดแล้ว เหลือแค่เรื่องนี้กับเรื่องแม่นุนของกัมพูชาเท่านั้น สำหรับเรื่องแม่นุนนั้นหาชมยากพี่โอก็ไปหาที่สาขาอื่นนะครับ เกจิเนี่ยจะว่าไปก็หาชมยากเหมือนกัน เพราะว่าเข้าฉายน้อยรอบมากที่นี่เข้าเพียงแค่สองรอบต่อวันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันแรกที่เข้าฉายเลย หนังเข้าฉายวันที่ ยี่สิบเก้า และหนังเข้าฉายแบบไม่มีรอบสื่อมวลชนด้วย เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจมาก เพราะว่าวันพุธที่ ยี่สิบแปด มันก็เป็นวันที่ว่างนะครับ ไม่มีเรื่องไหนจัดรอบสื่อ อ้อมีสิ มีของแบรนด์ซิงเรื่องเอ่อนาซีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละชนกันนะครับ เรื่องนี้เดิมทีเนี่ยถ้าสอบถามจากทีมงานนะครับ เขาบอกว่า ตั้งใจว่าจะเป็นหนังที่เข้า Netflix นะครับ พี่โอได้รับข้อมูลจากฉายแสง Adventure คุณดอนส่งข่าวมาให้นะครับ ว่ามันมี งานสร้างชุดนี้มีพระเอกชื่อปรมะปั้นจันนะครับ พี่โอ ปั้นจันปั้นจันปรมะเป็นพระเอกเรื่องนี้เป็นหมอผี พี่โอเล่าเรื่องย่อคร่าวๆก็ เอ่ออาจจะต้องขอสปอยนะครับ เนื่องจากว่าคุณผู้ชมหาชมยากและเรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยมีใครที่ตั้งใจอยากจะชม บางท่านที่กำลังลังเลว่าจะเข้ามาชมไม่ชมดีเนี่ยอาจจะยังฝากฟังคร่าวๆว่าเนื้อหาของเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับกับอะไร ที่แรกพี่โอว่าจะแซวว่ามันเป็นหนังเกย์นะครับ จริงๆ เป็นหนังเกย์จริงๆ เกจิ เกจิก็แปลว่าอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญผู้มีวิชาอาคมนะครับ ก็มีคำขยายว่าคนฆ่าผี นั่นก็หมายถึงเกจิคนนี้มีหน้าที่มีหน้าที่ฆ่าผีปราบผีก็คือเป็นเกจิประเภทหมอผีนั่นเอง หมอผีเนี่ยมันก็มีค เอ่อมีกฎ มีระเบียบของเขา มีข้อห้ามของเขาที่ห้ามให้พี่โอไม่สามารถเป็นหมอผีได้นะครับ มีห้ามลอดราวตากผ้า ห้ามแตะต้องประจำเดือน ห้ามกินฟักแฟงแตงโม ห้าม ห้ามอะไรอีก ห้าม ห้ามสารพัดแหละ ก็เป็นสิ่งที่พี่โออ๋อห้ามกินของเซ่นไหว้นะครับ ของเซ่นไหว้บางทีของเราลามาเราก็กินได้เลยนะ ฟักแฟงพี่โอก็ชอบเขียวหวานฟักมากนะครับ ราวตากผ้าพี่โอก็ตากผ้าประจำรอดราวประจำไม่ก็พี่โอเป็นหมอผีไม่ได้ แต่พี่โอสามารถที่จะมีวิชาอาคมมีความขลังและมี สิ่งต่างๆที่จะไปสู้กับผีได้ไม่เหมือนกันนะครับว่ามันคนละตำรากัน พี่โอเชื่อว่าพี่โออาจจะ มีทางที่จะปราบผีหรือเป็นมิตรกับผีได้ดีกว่าหมอผีในเรื่องนี้อีก เพราะว่าหมอผีในเรื่องนี้เขาตั้งตัวเป็นฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามกับผีนะครับ เหมือนกับ เหมือนกับมันเข้ากันไม่ได้อะแต่ อันนี้พี่โอพูดถึงตัวพระเอกนะ ตัวอาจารย์ศิสอนดี อาจารย์ไม่แน่ใจว่าใช่หน้าตาคล้ายๆกับ สัปเหร่อศักดิ์เลย <laughs> คงจะเป็นคนละคน หรือคล้ายๆกับหลาน ตาในเรื่องโฟคิงก็อาจจะเป็นคนละคนนะครับพี่โอเดี๋ยวนี้แยกหน้าตาผู้คนไม่ออกแล้ว แล้วมีสัปเหร่อในเรื่องหอแต๋วแตกอีกก็แต่นั้นน่าจะเป็นคนเดียวกับสัปเหร่อในเรื่องสัปเหร่อนะครับอ่ะนอกเรื่องละ เกจิเป็นหนังผีหนึ่งในสองเรื่องของสัปดาห์นี้ แต่เข้าฉายน้อยรอบน้อยโรงแล้วก็ รายได้ แม้จะเป็นสัปดาห์เปิดตัวแต่ก็น้อยกว่าพี่นาค ซึ่งทำรายได้มาเป็นสัปดาห์ที่สองอีกนะครับ ตอนนี้พี่นาคมุ่งสู่ร้อยล้านแล้ว ไม่ทราบเหมือนกันว่าเรื่องนี้จะได้เท่าไหร่ พี่โอต้องขอออกตัวนิดนึงว่าเนื่องจากมีคน ที่รู้จักของพี่โอ เป็นทีมงานของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ดังนั้นการพูดคุยถึงเรื่องนี้พี่โอจึงไม่สามารถที่จะ <laughs> ที่จะยังไง ก็ถ้าคุณผู้ชมปรารถนาที่จะมาฟังการ คุยถึงหนังแบบก้าวร้าวหยาบคายก็ต้องขอร้องให้ปิดคลิปนี้ไปนะครับ เพราะว่าพี่โอจะพูดถึงอย่างสุภาพและก็จะพูดถึงคุณงามความดีของหนังเรื่องนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าพี่โอก็ไม่อยากผิดใจกับคนที่รู้จักในที่ทำหน้าที่ในเรื่องนี้ เอาเป็นว่าหนังเรื่องนี้สนุกถ้างั้นพี่โอก็จะ เอ่อสปอยและเล่าเรื่องย่อคร่าวๆก็แล้วกันนะครับ มันมีกฎระเบียบอย่างหนึ่งที่หมอผีตัวอาจารย์เนี่ยสอนกับลูกศิษย์ปั้นจั่นว่า หมอผีไม่ควรมีความรัก ไม่ควรมีใครที่จะมาอยู่ด้วย เพราะคนที่อยู่ด้วยนั้นจะเป็นอันตราย แต่คน ตัวพระเอกเองเนี่ยอยากจะเป็นหมอผี อยากจะปราบผี เพราะอยากจะเก็บเงินสะสมไปสู่ขอผู้หญิงที่ตัวเองรัก มันขัดกับคำสอนของอาจารย์มากนะครับ ในเมื่อว่าตัวเองจะเป็นหมอผี มันจะนำอันตรายเข้ามาหาคนที่รัก แต่ตัวเองอยากจะมีความรักอีก และอยากเป็นหมอผีเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จความรัก มันย้อนแย้งกันตั้งแต่แรกแล้ว ตอนแรกพี่โอก็งงนะว่า เอ๊ะทำไมหมอผีคนนี้ดูดูแบบว่าดูไม่ค่อยขลัง ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือ อ๋อเขาที่จริงเขาเป็นหมอผีที่อยู่ในระยะฝึกหัดนะครับ แต่ว่าพยายามจะไต่เต้า พยายามจะเก่งให้เท่าอาจารย์ให้ได้ นั่นก็เป็นเหตุผลว่าเขาชีวิตของเขาการปราบผีของเขามันจึงยังไม่ราบรื่น เพราะว่าเขายังไม่ใช่คนที่เก่งจริง ดังนั้นเมื่อเจอผีหลายๆตนผีอาฆาตผีตายโหงผีตายท้องกลมผีอะไรพวกนี้มันจึงน่าจะสนุกที่จะสู้ผีแบบแบบก้ำกึ่งสูสีนะครับ มันน่าจะสนุกเรื่องนี้มันน่าจะสนุกว่าอย่างนั้น และเรื่องของรักสามเศร้าที่เมื่อตัดใจได้แล้วว่าจะไม่ยุ่งกับใครจะไม่มีความสัมพันธ์จะไม่เอาใครมาอยู่ด้วย ก็ตั้งใจที่จะให้คนรักของตนอยู่กับคนที่เขารัก อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ควรจะดราม่าควรจะซาบซึ้งควรที่จะร้องไห้น้ำตาไหลนะครับ และเรื่องราวของผีที่มาหลอกคน เรื่องราวการต่อสู้เนี่ยมันก็ควรจะแอคชั่นควรจะสนุกสนานควรจะเรื่องที่มีผีเต็มไปหมดอย่างเนี้ยมันก็ควรจะหลอกจะหลอน ควรจะควรจะดูแล้วน่ากลัว ควรจะดูแล้วน่ากลัว ควรจะดูแล้วร้องไห้ ควรจะดูแล้วสนุก มันเป็นสิ่งที่เรื่องนี้มีให้เอ่อแบบแบบค่อนข้างค่อนข้างเร้าใจน้อยไปนิดนึงนะครับพี่โอพยายามพูดให้ดีที่สุดแล้ว ก็อยากจะให้คะแนนเรื่องนี้เอาสัก ถ้าว่าตามที่พูดมานะพี่โอให้ตกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนรู้จักกัน แล้วเนื้อเรื่องก็สนุกสนุกจริงๆนะครับ พระเอกพยายามหนีออกจากชีวิตที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแล้ว แต่ความเดือดร้อนก็ยังตามมา เพราะว่าตัวเองทำมาหากินอย่างอื่นไม่ได้มันก็ต้องเป็นหมอผีไปเรื่อยๆไงแล้วก็การเป็นหมอผีแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทำความเดือดร้อนให้ผีและให้คนรอบข้างที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นพระเอกจึงมีกรรมสะสมอยู่ค่อนข้างมากนะครับ เรื่องมันจะแบบว่าเป็นขมวดขึ้นไปเรื่อยๆ ในขณะที่ผีที่ตามล่าพระเอกมามันก็มันก็มีอำนาจที่จะมาทำร้ายพระเอกและคนที่พระเอกรักได้ ดังนั้นอย่างที่พี่โอบอกอ่ะมันมันควรจะสนุก มันควรจะตื่นเต้น มันควรจะเร้าใจ มันควรจะ มันควรจะร้องไห้น้ำตาแตก มันควรจะซาบซึ้ง มันควรจะดีมากๆเลยนะครับ เรื่องนี้ เนื้อเรื่องมันดีมาก แต่เขาก็เล่าเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนจะละเอียดแต่ก็ไม่ละเอียด ก็จะ เออให้หกเต็มสิบ ก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นคนที่รู้จักกันอยู่ในทีมงานนี้พี่โอก็ให้คะแนนช่วยครับ ก็ช่วยเป็นเจ็ดเต็มสิบนี่พี่โอก็พยายามจะพูดให้เป็นกลางที่สุดแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ ก็มันมีมันมีเรื่องตลกด้วยนะ เรื่องนี้ทำให้พี่โอขำได้เต็มๆอยู่ฉากหนึ่งเลย นั่นก็คือ บทสวดมนต์ครับ ตอนต้นเรื่องต้น <laughs> มีบทสวดมนต์สวดมนต์บอกว่าขอเปิดทางผีเข้าไปในป่าช้าเพื่อทำพิธีอะไรเนี่ยมีคำว่าสัมมาอรหังสังฆังรักษา <laughs> พี่โอก็ขำขำออกมาลั่นอยู่คนเดียว ใช่ครับ มันเป็นความตลกเดียวที่พี่โอรู้สึกจากหนังเรื่องนี้ สัมมาอรหังสังฆังก็ต้องรักษานะครับ ก็ แล้วมีสิ่งที่สงสัยอยู่ที่จริงสงสัยหลายอย่างนะ แต่อย่างนี้มันชัดเจนที่สุดเลย เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งตายปุ๊บเป็นผีปั๊บ แล้วก็มีผีตัวเก่าที่มีเรื่องกับพระเอกมาดิว กับผีที่ตายใหม่ปุ๊บปั๊บเลย เอ้าแล้วคนที่ตายก่อนหน้านี้ล่ะ อาจารย์พระเอก อุ้ยไม่ใช่ spoil แล้ว คนที่ตายก่อนหน้านี้อ่ะสามี คุณครู เด็ก อ่ะเด็กเด็กมีปรากฏตัว มันหายไปทั้งหมดนะครับ เรื่องนี้ที่คนไม่ชอบก็มีการฆ่าเด็กด้วยนะ มีการฆ่าเด็ก มีการเอาเด็กมาทำลูกกรอกนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวความเชื่อ อันนี้เรื่องความเชื่อพี่โอชอบนะ เรื่อง ก็ก็ได้แต่สงสัยว่าเอาผีสามีไปไหน ผีผีคนที่มีวิชาอาคมไปไหนทำไมไม่โผล่นะครับ ในเมื่อผีอื่นๆเลี่ยราดยังโผล่มาง่ายๆ ผีที่มีวิชากลับไม่โผล่มาช่วยพระเอก นี่อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่ชอบ อันที่ชอบก็มีการใช้ ผงขี้เถ้าทาใต้ตาเพื่อให้เห็นผี การใช้น้ำมันพราย โอ้โห น้ำมันพรายเรื่องนี้ยอดเยี่ยมมาก เพราะว่าใช้ปุ๊บ ทำงานปั๊บเลยนะครับ อันนี้เป็นฉากที่หลายๆคนอาจจะชอบทำงานปุ๊บปั๊บเลย แบบว่าทำให้คนอาจจะอยากมีน้ำมันพรายติดตัว อุ๊ย เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปต่อไปคุยเรื่องนี้พี่โอต้องไปหาดูแล้วนะครับ งั้นก็ พูดไปพูดมาเดี๋ยว จะเป็นการไม่ค่อยดีเป็นการบูลลี่อะไรหนังเรื่องนี้ เอาเป็นว่าหนังสนุก สนุกประมาณนี้แหละ สนุกประมาณ ที่พี่โอเล่าให้ฟังเนี่ย ก็ไปตีความเอานะครับ ว่าควรจะดูหรือควรจะไม่ดูดี พบกันในคลิปอื่นๆ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่อง ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เกจิ ดีนะ ที่จริงถ้าเป็นหนังเกก็ดีนะ เกจิ